จังหวัดเพชรบูรณ์เตรียมจัดงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ระหว่างวันที่ 27 มกราคม ถึง 4 กุมภาพันธ์ ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมมากมายประกอบด้วย การประกวดขบวนแห่ธิดามะขามหวาน การประกวดนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ การประกวดมะขามหวานสายพันธุ์ต่างๆ และการประกวดสุดยอดมะขามหวานประจำปี 2567 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตลาดนัดมะขามหวาน การประกวดผลผลิตทางการเกษตร กิจกรรมสืบสานวัฒนธรรม พร้อมเลือกซื้อของฝากของที่ระลึก และร่วมทำบุญกุศลซื้อสลากกาชาดการกุศล เพื่อสนับสนุนกิจกรรมช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้อยโอกาส จำหน่ายฉบับละ 80 บาท กำหนดออกรางวัลในวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 ณ เวทีกลางการจัดงาน ทั้งนี้ในงานยังมีการแสดงคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดัง เปิดให้ชมฟรีทั้ง 9 คืน
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน